สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องปุ๋ยแฟมิลี่กันอีกแล้วนะจ๊ะ
นะ ทุเอาสองคนเอาคนละครั้งพอ อ่าสาธุสาธุ อันนะครับไปก็ไปซื้อโฉนดที่ดินกันนะ ให้เรา นะทำการผูกดวงลูกนิมิตกันนะ นะพวกเราก็มาผูกดวงของเราเอาไว้เลยนะครับในหลุมลูกนิมิตนะด้วยการเข้าไปบูชานะครับตรงจุดโฉนดที่ดิน นะ โฉนดที่ดินนั้นเป็นสินเป็นทรัพย์เป็นที่รองรับนะอาคารบ้านช่อง โฉนดที่ดินเป็นสินเป็นทรัพย์เป็นที่รองรับนะครับเหนือสิ่งปลูกสร้างทั้งหลาย พ่อแม่พี่น้องทั้งผู้หญิงและผู้ชาย นะร่วมนะครับนะถวายโฉนดนะครับนะให้กับโบสถ์ชัยมงคลกันนะจ๊ะ เดียวนะครับอยู่ในหลุมเลยนะครับตอนนี้ เป็นการฝากทรัพย์สินนะครับเอาไว้ในปวรพุทธศาสนา อาถามว่าโฆษกจ๋าฉันฝากเอาไว้ฉันจะได้ใช้ตอนไหนล่ะ ไม่มีใครนะครับที่จะอายุยืนถึงร้อยสองร้อยปีหรอกแม้แต่โฆษกเองก็เหมือนกันนะครับ ยันนพเก้าให้แขวนไว้ตรงประตูหน้าบ้านเรา นะแขวนเอาไว้ด้านใน นะมันจะได้เรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทอง นะเข้ามาสู่บ้านเรานะพี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้นนะครับบ้านเราไม่มีศัตรูก็อะไรเข้ามาได้แล้ว นะเพราะเขากลัวมีดตัดหวายนะต่อไปก็จะมีแต่ทรัพย์สินเงินทองไหลเข้านะครับนะไม่หยุดหย่อน นะไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อนอย่างไม่ขาดสายอ้าวนี่สแตมเปิลจ้าต่อผ้าป่าลอยฟ้ากันเลยนะจ๊ะ อ้าวเอาแบงค์ต่อแบงค์หนีบต่อกันเลยจ้าอ้าวคุณพี่จ๋า อ้าวเหลือโฆษกคนเดียวแล้วตอนนี้นะครับนะผ้าป่าลอยฟ้า อ่าเอาต่อกันเลยจะไม่เป็นไรโฆษกคนเดียวนะครับนะเราก็ขายได้ อ่าพวกเรานะครับมาร่วมอนุโมทนากัน นะพวกเราจะได้ขึ้นไปเฝ้าพระนางสุธรรมานะครับนะในเวลานี้แล้ว นะเป็นเวลาสุดท้ายโอกาสสุดท้ายของพวกเราที่ได้เข้ามาทำบุญนะครับนางงานฉลองโบสถ์ นะเราได้มาทำบุญนะครับในงานฉลองโบสถ์ ถ้าก้มไปปิดลูกนิมิตไม่ถึงนะครับเอาแผ่นทองทิ้งลงไปในนั้นเลยก็ได้นะครับ เอ่อทิ้งแผ่นทองลงไปข้างในเลยก็ได้นะจ๊ะ ติดไม่ได้เลยเอาเอาอันนี้ไป นะเอาอันไหนติดได้ไปครับอันนี้เลยเอาจ้าคุณพี่จ๋าเข้ามานะ
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
ได้เกิดเคราะห์จะได้หาย เออผัวเมียไม่ถูกกันโอ้ยทำไมมีแต่เรื่องแต่ราวแท้ได้ยันนพเก้าติดไว้หายพลัน ก็มีอะไรให้เขาบูชาอีกไหม มีมีมีของดีมีเนี่ยมีอะไรอีกเคราะห์หัวให้นี่แล้ว อ่า เขามา มีอะไรบูชา ตัวดีตัวดีไม่ได้ ตัวดีจะได้เคยบอกให้เคราะห์ให้โรคให้ภัย เอาเร็วโคศกกลัวผีแล้ว ทุกคนเราหิ้วดังๆนะครับนำประคองเอาไว้เด้อ นะถ้ามันพ้นปลายมือแล้วเราปล่อยเลยนะ จับประคองแล้วอย่าดึงนะประคองประคอง นะพอมันสุดปลายมือแล้วเราปล่อยเลยนะจ๊ะ แต่กองการกุศลของเรายังไม่ปิดนะครับ ยังรอศรัทธานะครับนะจากพ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับ นะถ้าพ่อแม่พี่น้องที่เดินอยู่ยังไม่ได้ไปสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะถ้าสงสารโคศกคนนี้ก็มาต่อพระป่าลอยฟ้ากันหน่อยนะจ๊ะ
พวกเรานะครับนะ
มาต่อพระป่าลอยฟ้ากันหน่อยเอานี่สเต็ปเปิลอย่างคุณพี่จ๋านะครับนำไปหนีบต่อเลยจ้า
มาต่อแต่งบุญกันนะครับ